สำหรับความคืบหน้าสหรัฐบุกเวเนซุเอลา สามารถรวบนิโคลัสมาดูโรนะคะประธานาธิบดีเวเนซุเอลาได้สำเร็จ แล้วก็ล่าสุดทางด้านโดนัลด์ทรัมป์ก็ประกาศลั่นเลยนะคะ บอกว่าเวเนซุเอลาต้องเปิดทางให้สหรัฐเข้าถึงน้ำมันแบบเบ็ดเสร็จ
อืม
ขณะที่ความเคลื่อนไหวอย่างพี่ใหญ่จีนนะคะ ทางด้านสีจิ้นผิงค่ะ ก็มีการตอกกลับมหาอำนาจบอกว่าอย่าทำตัวนักเลงระเบียบโลกจะพัง ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปปฏิบัติการกันก่อนค่ะ
Venga por mí.
Last night, on the order of the President of the United States,
Aquí lo espero en Miraflores.
and in support of a request from the Department of Justice,
No se tarde en llegar.
the United States military conducted an apprehension mission in Caracas, Venezuela, to bring to justice two indicted persons, Nicolas and Cecilia Maduro.
¡Cobarde!
Nicolas Maduro had his chance until he didn't. He effed around and he found out.
This was one of the most stunning, effective, and powerful displays of American military might and competence in American history.
Like, I don't understand yet how they haven't figured this out. And now if you don't know, now you know. Because this is the way it's going to play out. And I think people need to understand that this is not a president that just talks and does letters and press conferences. And if he says he's serious about something, he means it. But don't play games. Don't play games with this president's in office because it's not going to turn out well.
หลายคนคิดว่าตัวอย่างหนังนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
จะเข้าโรงภาพยนตร์วันไหน แต่ว่าอันนี้เป็นคลิปที่ทางด้านทำเนียบขาวของสหรัฐค่ะมีการเปิดเผยออกมานะคะ
<chuckles>
เป็นภาพปฏิบัติการในการบุกเวเนซุเอลาแล้วก็สามารถรวบนิโคลัสมาดูโรได้สำเร็จค่ะ โดยทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐประกาศว่ามีการบีบให้นางเดลซี่โรดิเกรสนะคะรักษาการประธานาธิบดีเวเนซุเอลาต้องมอบสิทธิการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติและแหล่งน้ำมันในประเทศให้แก่สหรัฐอย่างสมบูรณ์และเบ็ดเสร็จ โดยอ้างว่าเป็นการกระทำเพื่อประสิทธิภาพในการฟื้นฟูประเทศค่ะ ขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนก็มีการมาออกโรงตอบโต้นะคะ ประณามการใช้อำนาจบาตรใหญ่ข่มเหงรัฐเอกราช โดยระบุว่ากำลังทำให้โลกตกอยู่ในความปั่นป่วนค่ะ
ค่ะ
ทางด้านโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐประกาศชัดเจนนะคะว่าสหรัฐจะต้องการเข้าถึงแหล่งพลังงานหลักของเวเนซุเอลาทุกช่องทางท่ามกลางสถานการณ์การเมืองที่ตึงเครียด ซึ่งทางด้านนางโรดิเกรสนะคะก็มีการแถลงตอบโต้ว่าเวเนซุเอลามีสิทธิ์ในอธิปไตยและการพัฒนาตนเอง โดยพร้อมที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่สมดุลและเคารพซึ่งกันและกันกับทุกประเทศ แต่ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานความเท่าเทียมไม่ใช่การถูกแทรกแซงค่ะ
ค่ะขณะเดียวกันนะคะที่กรุงปักกิ่งค่ะประธานาธิบดีสี จิ้นผิงก็ได้กล่าวระหว่างการหารือกับนายกรัฐมนตรีไอร์แลนด์ค่ะโดยชี้ว่าโลกกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่เลวร้ายจากการดำเนินนโยบายฝ่ายเดียวและพฤติกรรมกลั่นแกล้งรังแก ซึ่งส่งผลกระทบต่อกฎระเบียบสากลอย่างรุนแรง พร้อมย้ำว่าประเทศมหาอำนาจควรทำตัวเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศ และกฎบัตรสหประชาชาติไม่ใช่อำนาจตามชอบใจค่ะ สำหรับจุดยืนของจีนที่มีต่อวิกฤตในครั้งนี้ รัฐบาลปักกิ่งก็ยังคงยืนกรานปฏิเสธการใช้กำลังทหารของทางสหรัฐต่อเวเนซุเอลา พร้อมทั้งออกแถลงการประณามอย่างรุนแรงต่อกรณีที่สหรัฐจับกลุ่มตัวประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรนะคะแล้วก็ภริยา โดยเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวทันทีเพื่อเป็นการคืนความเป็นธรรมให้แก่รัฐเอกราชที่ถูกคุกคามค่ะ
ตอนนี้ทั่วโลกนะคะก็กำลังจับตาสำหรับสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐนะคะกับเวเนซุเอลา เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามกันนะคะว่าท้ายที่สุดมันจะไปจบที่ตรงไหนค่ะ